สวัสดีครับ สวัสดีกราบสวัสดี FC และท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับผมมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก่าครับผมกับช่องทองพูน Channel ครับมื้อนี้บ่าวทองพูนพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมมาติดตามเรื่องราวความฝันเพื่อเป็นแนวทางที่ดีครับผม ในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 30ธันวาคม 2566ครับผม กับคุณพ่อสมพงษ์ของเฮาครับผม คุณพ่อสมพงษ์คนฝันครับผมฝันว่ามีผู้หญิงครับผมมีผู้หญิงมากวาดดินออกแล้วก็เขียนตัวเลขใส่ขี้ดินให้เพิ่นเบิ่งครับผม ตัวเลขสองตัวชัดๆครับผม แล้วตัวเลขตัวนั้นจะเป็นตัวใด ความฝันของคุณพ่อสมพงษ์จะเป็นแนวใดก็ฝากท่านผู้ชมติดตามไปพร้อมๆกับบ่าวสมพูนเนาะครับ ครับผมแต่ก่อนจะไปฟังเรื่องราวความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆในงวดนี้ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวทองพูนนำเนี่ยด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวทองพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมครับผมตอนนี้คุณพ่อสมพงษ์มากำลังถ่ายอยู่กับผมไปครับไปติดตามเรื่องราวความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆครับผมในงวดวันที่ 30ธันวาคม 2566นี่ครับผมกับคุณพ่อสมพงษ์ตอนนี้คุณพ่อกำลังถ่ายอยู่กับผมไปครับไปติดตามเรื่องราวความฝันเพื่อเป็นแนวทางดีๆ กับคุณพ่อสมพงษ์ครับผมว่าคลิปนี้มันจะหายตัวใดมากครับผมไปครับ
สวัสดีครับคุณพ่อสมพงษ์สวัสดีคร
สัวัส
บ
สวัสดีค่ะพ่อสมพงษ์ค่ะ
ดีครับ คุณพ่อสมพงษ์ครับสวัสดีครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมเนาะเป็นผู้ที่ฝันแม่นครับห้าเจ็ดแตกเนาะครับ คุณพ่อเนาะ
แต่ครับ
ซาเบิดบานครับแสนแตกครับห้าเจ็ดครับ FC เนาะ
เออ
เห็นตัวเลขในเหรียญพญาครุฑ
ครับผม
ครับผมท่านผู้ชมงวดนี้สิให้โชคใหญ่ต่อเนื่องว่าซั่นครับ
อาจจะได้
อาจจะได้แน่นอนบ่ครับนี่
แน่นอน ครับ
แนวไหนครับเอาสู่ FC ฟังหน่อยครับ
คืนเลขออก ฝันว่าไปไสมีน้องชายไปนำ
ครับ
น้องชายเพิ่นน่ะเสียแล้วเนาะ
ครับอุ้ย
ไอ้ ผู้หญิงคนหนึ่งขายของ
ครับ
สิสิซื้อ ซื้อไปกิน
ครับ
ผมว่าสิเอาทั้งสองถุงผมว่า
ซื้อกับข้าว
คล้ายๆเป็นเป็นขนมหวานครับ
โอ้ขนมหวานครับ
ผมว่าเอาเอาเบิดเนี่ยเอาสองถุงครับ
ครับ
เขาบอกว่า อันหนึ่งห้าสิบได้เพิ่นว่า
ครับ
ถุงนี้25เขาว่า
ถุงหนึ่งห้าสิบถุงหนึ่งเศร้าห้า
เออ ผมก็ว่า เอาแต่25ผมว่า
ครับ
ผมก็จกเงินให้เขา เงินนั้นก็ตกลงผมเก็บเอา
ครับ
เหรียญเหรียญห้ากับเหรียญซาวเอาให้เขา
เน็ตเน็ตนา
เหรียญห้ากับแบงค์ซาว
ครับผม
ไปหาเขาไปแล้ว ผมก็กินกินถุงหนึ่ง
ครับ
มันเขาหักเขามาติดกันมากมากผมก็ให้น้องผม
ครับ
ให้น้องผมกิน
ครับ
แล้วผมก็กินอีก ผมก็ให้น้องผมน้องผมก็ขี่รถกลับบ้านขี่จักรยานปั่นจักรยานกลับบ้าน
ครับผม
ผมเลยคิดไปแล้วกันอื้อตื่นขึ้นมา น้องผมนั่นเกิด พ.ศ. 14 และคันผมตีอายุเขาสิ52คุมื้อ
ครับ
52 ตรงกับ25พอดี ขี่
5225
ครับ แล้วก็ขี่ไปขี่ขี่แบบทางแดงอะ ขี่จักรยานไป
ครับ
แล้วก็นอนอีก มื้อใหม่มาอีก ฝันมาตัน ฝันว่าเห็นผู้หญิงประมาณ17-18ปีนี่
ครับ
เขามาว่า ผมเลยถามเขา เลขสิออกหยังเขา
ครับ
เขาก็ปัดดิน เขาเขียนให้47
47 เลย
ครับ
ครับผม
แล้วผมไปถามเขาอีกแม่นบ่47 47แม่นอยู่ครับ แม่นอยู่47เด้อเขาว่า เขาบอกผม47
ผู้หญิงเขียนใส่ในดินให้นี่
ครับ แล้วผมไปถามเขาอีกเขาว่า47
ครับ
เพราะว่า47แล้วกับตรงกับ อั่น น้องผมมันเกิด พ.ศ. 14
พศ14 ครับ
เพราะว่าเลข4มาแรงงวด
สี่มาแห้งเลยเด่นวิ่งเลย
ครับ
ครับ วิ่งสี่ครับ
แล้วก็
FC
4มาแรง
มันก็ไปขีดขีดมา
แล้วเลขที่ผมเฮ็ดได้น่ะ แต่ว่ามัน มันเป็นหลักเก้า
ครับ สูตรคำนวณนี่ได้หลักเก้า
ครับหลักเก้าหลักหน่วย แล้วก็มาใส่กับเจ็ดอีก
ครับ
เลขที่ได้คือเจ็ดเก้าสี่เจ็ดเลขฝันหนึ่งสี่สองห้าเลขฝันสองห้าหนึ่งสี่สี่เจ็ด
ครับ กับราคาซื้อถุงแกง50บาทเนาะครับเนาะ
เขาว่าห้าสิบบาท เขาว่าคันเอาวัตถุถุงนี่ห้าสิบบาทเด้อครับ เขาว่า
ครับ
ผมว่า ตัวนี้25เขาว่า เออตัว25น่ะผมว่า
ครับ
ผมเลยได้ตัว25มา
ครับ โอ้25
กับ25แล้วก็ก็เลยกินแล้วเอาไปให้น้อง ให้น้องกินแล้วอีกก็ไปให้น้อง
ครับ
น้องมาเบิ่งแล้วเขาเกิด พ.ศ. 14คันเขาอายุยังเขาสิ52 52พอดี
ครับ
ตรงกับ25พอดี
ครับ
อืม
อัน งวดที่ผ่านมางวดที่ผ่านมานี่ เป็นเลขความฝันเด้อครับ ของคุณพ่อสมพงษ์เนาะเข้าเลขความฝัน
ครับ ครับ
ครับ แต่ก็มันสลับกันเนาะ
สลับกันมันห้าหนึ่งเจ็ดถ้าตัดก็ห้าหนึ่งห้าเจ็ดหนึ่งเจ็ดสามตัวบ่ได้กลับ
ครับ ครับผม อืม นี่ล่ะ งวดนี้แนวทางเด็ดๆครับ กับคุณพ่อสมพงษ์ของเราเนาะ
ครับ
ผีน้องชายครับท่านผู้ชม
มีน้องชาย
อื ม
แต่คืนต่อมาที่ผมฝัน47น่ะผมมาฝันอีก
ครับ
ฝันอีกเห็นผู้หญิงย่างมาอีก อืม
ผู้หญิงมาอีก
มาอีกผู้หญิงเป็น4คักๆผมเลยช่วงนั้นคือคล้ายอยู่บ้านหลังเปิดไฟหุ่งก็มีผู้หญิงกับผู้ชายนอนกอดกัน
ครับ ครับ
นอนกอดกัน ผมก็ย่างไปข้างนอกเขานอนกอดกัน
ครับ
ผ้าห่มนอน ผมเลยตีต้อง97คักๆตรงอะ
ครับผม ครับ
ผมเน้นให้คือ47
47เนาะครับเนาะงวดนี้
47 97
47 กับ 97
ครับผม
ครับผม 4797 ครับ FC เนาะก็
รอง14
ตัวรอง 14 ครับ
ครับรอง14กับ25
ครับผม 25 ตัวรองครับ
ครับ
25 กับ 50เนาะครับเนาะ
ครับ
ครับ นี่ล่ะงวดวันที่ 30ธันวาคม พศ2566 ครับ มีหยังอีกครับ
ครับ
คุณพ่อสมพงษ์
เลขนี้ผมว่า7ต้องยังอยู่ครับ
เจ็ดตรงยัง
ครับ
บ่ฮู้ว่าล่างหรือบน
ยื้อครับบ่รู้
เพราะว่างวดมันเจ็ดสองตัวเนาะครับเนาะ
ครับ ต้องยัง
เจ็ดห้าเจ็ด
ครับ
อาจจะยังอยู่จักตัวหนึ่งก็คือว่าได้ครับ
ครับผม ครับ
เลขห้ากับสองตัวได้หามาบนหามาล่างเนาะครับ
คันเลขล่างนะ ผมมัก2552
สองห้าห้าสองครับ
เออ คันห้าล่างอยู่ มันก็ต้อง52
ครับ
คันล่าง74 74 79อาจสิบนก็ได้ครับ
ครับ เนาะเอาลองเบิ่งครับ
ครับผม
เพราะว่าเราก็บ่ฮู้ว่ามันสิออกตัวใดเนาะครับเนาะเป็นความฝันเป็นแนวทาง
ครับ ว่า เป็นแนวทางครับ
ก็ถ้ามักนำกันเนาะครับเนาะ
มักนำกันแต่ผม
พอสิได้ใส่ให้หนัก
แต่ผมก็สิใส่คือกันน่ะ47
ครับผม
ซื้อลอตเตอรี่หาซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับ
ครับ นี่ล่ะครับท่านผู้ชมอีสานบ้านเรา
แต่ว่าผมไปหาลอตเตอรี่บ่เห็นเดะบ่มีเบิดแล้วว่าซั้น
อืมครับผม
อ้าว
เบิดแล้ว
เบิดแล้วครับ
อ่าบ่เป็นหยังครับบ่เป็นหยังเนาะแนวคนมักเลขคือกันครับท่านผู้ชม
ครับผมมักเลขครับ
ขอให้ถูกรางวัลที่หนึ่งต้อนรับปีใหม่ครับพ่อสมหมายของเฮาครับท่านผู้ชมเนาะกับขอบพระคุณหลายๆครับสวัสดีครับเอ้ยพ่อสมพงษ์บ่
พ่อสมพงษ์
ครับคุณพ่อสมพงษ์ครับ
ขอโทษ เปลี่ยนใหม่ให้เลย สมหมายหน่อยฟังเพลงสมหมายหลายเนาะครับเนาะเอาคุณพ่อสมพงษ์ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะคุณพ่อสมพงษ์ค่ะ
ขอบคุณครับคุณพ่อสมพงษ์ครับขอบคุณครับ ครับผมหลังจากเลยฟังเรื่องเล่าวความฝันแนวทางดีๆครับผมกับคุณพ่อสมพงษ์ของเฮาครับบานนี้บาทั้งพูนก็จะได้มาสรุปตัวเลขของคุณพ่อสมพงษ์ให้กับท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมได้เบิ่งกันเนาะครับว่าตัวเลขของคุณพ่อสมพงษ์ที่เพิ่นให้มาเพื่อเป็นแนวทางดีๆในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดวันที่ 30ธันวาคม 2566 นี้ คุณพ่อสมพงษ์เพิ่นให้ตัวใดมาเนี่ยครับผมครับผมสำหรับตัวเลขของคุณพ่อสมพงษ์เพิ่นก็ให้มา 6464 หกสี่สี่หกเนาะครับเนาะอย่าลืมกลับเนาะครับเนาะหกสี่สี่หกห้าสองสองห้าครับผม แล้วก็สี่เจ็ดเจ็ดสี่ แล้วก็มีเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าครับผมหนึ่งสี่สี่หนึ่งห้าศูนย์ศูนย์ห้าครับผม นี่ก็เป็นตัวเลขแนวทางแนวทางตัวเลขครับผมของคุณพ่อสมพงษ์งวดวันที่สามสิบครับผมเพิ่นฝันเห็นผีน้องชายครับเนาะฝันเห็นผีน้องชายนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขในงวดวันที่ 30 ของคุณพ่อสมพงษ์ครับผมก็ขอให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านครับผมโชคดีโชคหมานสุขุสุขคนครับผมตอนรับปีใหม่ก็ขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งกันสุขุสุขคนครับผม ครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับคลิปหน้าพอกันใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวต้องพูนนำเลยนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวต้องพูนหาคลิปดีๆตัวเลขเด็ดๆมาฝากท่านผู้ชมในคลิปต่อไปครับผมครับผมก็ขอขอบคุณทุกท่านครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของทองพูน Channel เนาะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานได้รางวัลใหญ่และวันที่หนึ่งสุขุสุขคนตอนรับปีใหม่ครับผมคลิปนี้บ่าวต้องพูนก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่ ขอบคุณครับ